สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ วันนี้เราก็เผอิญวันสัปดาห์นี้มันมี quest ใหม่เข้ามานะครับ เป็น quest นี่ครับ Moon Festival นะครับ หรือเทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยมันจะมีหมวกอันนึงนะครับ ก็เป็นหมวกRabbit Ribbon Hat นะครับ luck +1นะครับ เอาไว้ใส่เก๋ๆนะครับ แต่ quest ค่อนข้างจะยาวพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะครับ นี่ผมก็เปิดเผยคู่ไปด้วยนั่นแหละครับ เพราะมันยาวมากครับ quest นี้จำไม่ได้นะครับ นี่ครับ เริ่มกันที่มารับ quest กันก่อนนะครับ ที่ พายอนนะครับ นี่ครับ เดินขึ้นมาเหนือคาฟ้านิดนึงนะครับ สังเกตไอโนวิดเนี่ยนะครับ ที่มี quest เด้ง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 อยู่เนี่ยนะฮะ เราก็เลือก teleport นะครับผม ปั๊บแล้วก็ไปนี่ครับ นาคหยางกุ๊บ น่าจะเป็นภาษาเกาหลีนะครับ นี่ครับ เข้ามาปั๊บเดินเข้าไปครับผมแล้วก็ คุยกับนี่ก่อนครับ officer นะครับ นี่ แล้วเราก็บอกว่า ค่าสมัครนะครับ นี่ครับ เราก็ฟังมันพูดครับ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรก็ว่าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็คุยกับ officer เสร็จใช่ไหมครับ ก็มารับกระดานบอร์ด quest board นะครับผม นี่ครับ มี2 quest นะครับ เราต้องทำทั้ง2 quest เราก็รับไปเลยทั้งคู่นะครับผม นี่ครับ ผู้ส่งคำขอชื่อ Servant Girl อุนนะฮะรับคำขอไปนะครับ นี่รับคำขอให้ ต้องไปกังริวนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะครับ รับไปครบก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ Novice Concern นะครับ ความกังวลของ Novice นะครับ เราก็ต้องไปหาว่า อะไรเนี่ย quest ค่อนข้างจะยาวนะครับ เราก็รับคำขอไปก่อนนะครับผม โอเคครับ ก็หลังจากรับ quest ทั้งคู่แล้วใช่ไหมครับผม นี่ครับ อันนี้ นี่ครับ อันนี้เป็น quest ของ ที่เราต้องไปกังริวนะครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็น Novice Concern นะครับ ไปไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องไปเปิดโพยก่อนนะ quest มัน ยาวๆ โอเคครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปทำ quest บนก่อนนะ quest แรก ส่งไปเลยครับ กังริวนะครับ ระหว่างที่มันรอเราก็มาอ่าน quest ก่อนครับ ปั๊บเราคุยตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ รับ quest เสร็จแล้วมาถึง เริ่ม main quest 1นะครับ main quest 1เนี่ย ต้องเตรียมของพวกนี้นะครับ ก็ green herb 300 อัน หรือว่าเงิน100,000นะครับ แล้วก็ clover 300 อัน หรือว่าเงิน100,000ครับ หรือว่า ขนกระต่าย 300 อัน หรือว่าเงิน100,000ครับ จริงๆก็ มีคนพ่อค้าเอามาขายแถวนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ซื้อแถวนั้นเอาแล้วกันนะครับ นี่ครับ ก็รับ quest เสร็จปุ๊บไปคุยนะครับข้าจะช่วยท่านเองครับ แล้วก็กลับมาพายอนนะฮะ โอเค เรา save ไปพายอนอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แล้ว NPC นะครับ NPC ดูจากจุดออกเหลืองๆส้มๆบนแผนที่ได้นะ minimap นะครับ นี่ครับเดินตามจุดไปเลยนะครับผม นี่ครับ นี่มาคุยกับผู้หญิงคนนี้นะครับ จะมี quest เด้งๆอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับปึ๊บปั๊บ กดไปครับปึ๊บ ข้าจะช่วยท่านเองนะครับ นี่ครับ ก็ไปหา Moon อะไรเนี่ย Tenant นะครับ Elder นะครับ อยู่ที่พายอนนะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ย Moon Tenant Lunatic นะครับ อยู่ที่พอนเตล่านะครับผม โอเคครับ ไป พอนเตล่าก่อนแล้วกันนะครับ นี่ระหว่าง warp ก็มาดูนะครับ พอนเตล่าเนี่ยไปคุยกับกระต่ายตัวนี้นะครับ กระต่ายเนี่ยอยู่ใกล้ๆโบสถ์นะครับ ผมเคยเดินสำรวจทีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ใช้ขนกระต่าย 300 อันนะครับ หรือเงิน100,000นะครับ หวังว่าจะมีคนขายนะ ปึ๊บ อยู่นี่ปึ๊บ เดินเดินเดินไปครับ เดินไปครับ อ้าว ของหมด จ่ายสดนะครับ แบบนี้นะฮะ ไม่มีพ่อค้ามาขายขนกระต่ายให้นะครับ จ่ายสดนะครับ แบบนี้นะฮะ มาครับ สายเปย์จริงๆเลยครับ quest นี้นะฮะ ก็ถ้าใคร อยากประหยัดงบก็ไปล่ากระต่ายเอานะครับ เนี่ยมีขอให้เอาบินด้วยนะครับ ก็จ่ายไปเลยนะครับ สายเปย์จริงๆเลยนะครับผม แล้วเราก็ต้องไปพายอนต่อนะครับ ไปพายอน โชคดีว่า save ไว้ที่พายอนนะครับ เราก็บีวิงกลับไปนะครับผม อ้าว <laughs> ลืม save นะครับ มาโผล่มอลล็อกเฉยเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว teleport เอานะฮะ นี่ครับ สั่งเวยไปแล้วครับ 100,000 Zeny นะครับ เราก็จะได้ item quest มานะครับ ก็คือ นี่ครับ ทำไมแกรูปร่างเป็นสายสิญจน์เนี่ย อ๋อ เป็นเชือกผูกว่าวนะครับผม หลังจาก มาที่พายอนปุ๊บก็เดินไปทางขวานะครับ จะไปคุยกับไอ้ Elder อะไรสักอย่างนั่นแหละฮะ ไม่มีใครเอามาขายเลยเหรอ เอ้ย แพง แพงจำได้นะครับว่าร้านแถวแถวตรงโนวิดที่ทางเข้า คาฟ้ามันจะมีถูกๆกว่า 290 นะครับ นี่ครับ นี่เอาหาย มี220นะครับ นี่300นะครับทำไมเมื่อกี้ไม่ซื้ออันนี้ไปนะครับเสียตั้ง100,000อันนี้60,000นะฮะ ก็ดูราคากันก่อนจะไปทำนะครับผม อันนี้แล้วกันนะครับ Green Herb 300 อันนะครับ แล้วเราก็ ซื้อ cover ไปเลยนะครับ ยังไงเราก็ต้องใช้นะครับนี่120,000นะครับเมื่อกี้เสียทำไมครับ ไม่รู้ ไม่จำนะครับว่ามันมีคนขายนะครับผม แหมสายเปย์จริงๆเลยนะครับคลิปนี้ โอเคครับก็มาคุยกับ Elder นะครับนี่ครับ มันก็เด้งๆตัว quest อย่างนี้ครับ ก็คุยไปนะครับก็เลือกว่าครับเราก็เลือกทั้งคู่เลยครับก็เลือกอันแรกก่อนนะครับเป็น Pattern Widow Paper นะครับผม แลกกับ Green Herb 300 อันนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะ ก็ อันนี้เป็น แลกกับ Cover 300 อันนะครับ นี่โอเค เปิดโพยก่อนนะครับ ทำปุ๊บกลับไปกังริวนะครับ กลับไปกังริวนะครับไปยังไงดีวะน่าจะวาร์ปจากบอร์ดได้นะ ไอ้บอร์ดภารกิจใน ที่ที่เราวาร์ปไปเมื่อกี้นะฮะ เดินไปครับเดินไปครับ กลับไปหานุวิทใหม่นะครับแล้วก็วาร์ป ไปครับ นี่ครับกลับแล้วก็กลับไปคุยกับบอร์ดที่เรา รับ quest นะครับผม ส่งไปกังริวให้ทีนะครับ แบบนี้เราก็ วาร์ปไปกังริวเลยได้ไหมประหยัดค่าวาร์ปนะครับ แบบว่าเวลาจะไปเก็บเลเวลกังริวก็วาร์ปผ่านตรงนี้ได้เลยหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวไว้ทำ quest เสร็จเดี๋ยวมาลองให้อีกทีหนึ่งนะว่ามันวาร์ปได้ไหม จะได้ประหยัดตังค่าวาร์ปเวลาไปเที่ยวไหนนะครับ ก็มาส่ง quest เสร็จปุ๊บมันก็บอกว่าพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะครับในเว็บมันก็บอกไว้ว่าส่ง quest เสร็จปุ๊บตี 4ของวันรุ่งขึ้นนะครับค่อยมาถามมาอีกครั้งนะครับผม นี่แล้วเขาก็จะบอกว่า คุณหนูซังอากับดวงจันทร์ไปแล้วนะครับก็ถือว่าแล้วก็กลับไปคุยกับบอร์ดอีกทีหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าจบ quest ตอน1ไปแล้วกันนะครับเดี๋ยว เอาไว้ผม อีกตี 4ของอีกวันหนึ่งมันผ่านไปแล้วก็เดี๋ยว มาทำใหม่นะ โอเค ก็ตอนนี้ก็เป็น ต่อด้วย quest ที่2กันเลยนะครับเป็น Novice's Concern นะครับผม หลังจากปุ๊บปั๊บรับขอความช่วยเหลือเสร็จใช่ไหมครับจะไปรั่วอย่างนะครับ โอเคครับ ก็วาร์ปกลับไปพายอนเหมือนเดิมนะครับผม บิวิงคราวนี้ไม่มีพลาดแน่นอน กลับมาแล้วครับพายอน กลับมาปุ๊บ ต้อง เราขี้เกียจไปกิฟเองนะครับ เราก็ เข้าวาร์ปไปนะครับ ปึ๊บ นี่ แล้วก็คุยกับบอร์ดใหม่นะครับ เลือก quest อันที่2นะครับ โอเคครับ ก็ไปเลยนะครับ นี่ครับ เราก็มาโผล่ ที่ไหนเนี่ย โลหยาง ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เดินครับ เดินไปนะครับ นี่ครับ เดินไปตามจุดเหลืองๆนะครับผม นี่เข้าวาร์ปไปเลยครับ อยู่ไหน YBC ปึ๊บปั๊บปั๊บนี่ครับ ใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่ ผิดตัว เปิดโพยก่อนนะครับ ปึ๊บ ไปลั่วหยางนะครับ เพื่อคุยกับโนวิทซัน แล้วโนวิทซันมันคือตัวไหน เราก็หาไปเรื่อยๆครับ คิดว่ามันจะมีสัญลักษณ์ quest บนหัวนะ อยู่ไหน เจ้าโนวิทซันนะครับ ตอนนี้เราหาโนวิทซันไม่เจอนะครับ ไหนเล่าเจ้าโนวิท นี่ครับ quest เด้งขึ้นหัวจริงๆด้วยนะครับ ก็มาคุยกับโนวิทซันนะครับผม เขาก็บอกว่าเขากังวลใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้อ่านรายละเอียด quest มาเหมือนกันนะครับ คือว่าท่านนักผจญภัยมีอะไรหรือเปล่าครับ ก็จะส่งเราไปกิฟเฟนนะครับ ไปครับผม ฟืบ ส่งเรามาตรงนี้ แล้วก็ไปคุยกับตรงนี้นะครับ แล้วก็ กำจัดสปอร์ 20 ตัวนะครับผม Poison Spore นะครับ เดี๋ยวเราไปคุยก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปตีมอนกันนะ นี่ครับ นี่ ตัวนี้ นี่ครับ ลีเดลนะครับผม ปึ๊บปั๊บ ท่านอาจารย์ลีเดลนะครับ ล่า Poison Spore 20 ตัวนะครับผมได้เลยเดี๋ยวข้ากลับมานะครับ เราก็ได้รับ quest ไหนว่า นี่ล่า Poison Spore 20 ตัวนะครับ ฟืบ เดี๋ยวไปเอาคาฟ้าก่อนครับลืมเอาขวานมานะครับ ไปครับเดินครับเดินกลับคาฟ้านะครับ ไปเอาขวานมานะครับ เราจะได้ไป ถือว่าเป็นการสำรวจพื้นที่หลัง โปรแกรมการบอทตัวใหม่ของ EXE เข้านะครับโปรแกรมตัวใหม่มันชื่อว่า อะไรวะ EAC Anti Cheat อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่า ดันเห็ดหลังจากโปรแกรมการบอทเข้ามาจะมีสภาพเป็นอย่างไรนะฮะ ถือว่าเป็นการสำรวจสถานที่นะครับผม เดินไปครับเดินไป อ้าวเลย เลยอีกแล้วนะครับ แหมรถเข็นมันแรงจริงนะครับเอะอะเลยตลอดนะฮะ นี่มาแล้วครับ20 ตัวนะครับ โล่งเลยนะครับไม่มี ขบวนการจักรกลมาเดินให้ปวดตาเล่นนะครับผม นี่ครับตัวที่2นะครับ ไม่ทันนะครับ นั่น ตัวที่3นะครับชีวิตมันเศร้าเหลือเกิน ตัวที่4นะครับทันไหมเนี่ย นี่ครับตัวที่5มันกด quest ไงเนี่ย ไม่เคยเล่นแบบ กด quest กด quest alternate อะไรวะ เดี๋ยวก่อนหาก่อน เอาเลย Alternate U นะครับกดดู quest เพิ่งเคยกด key นี้เหมือนกันนะครับแต่ก่อนเล่นไม่เคยมี quest นะครับ ตอนนี้ได้8ตัวแล้วนะครับ ได้9แล้วนะครับ เอาไม่ทัน อะไรเด้งเด้ง 9แล้วนะครับ โอ้โห รู้สึกเหมือนแต่ก่อนนะครับ ยืนเฉยๆมันก็มอนก็กระโดดมาหานะฮะ รู้สึกชีวิต happy นะครับ ดูครับ โอ้โห เห็ดยังเกิดได้ตั้งหลายวินะครับ นี่ครับ กดดูซิ 18 ตัวอีก2ตัวนะฮะ อีก2ตัวนะครับ อันนี้น่าจะได้แล้วนะฮะ นี่ฝูงนี้ได้แน่นอนนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ quest น่าจะสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค quest เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับขึ้นไปด้านบนกันนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เดินขึ้นไปนะครับ ขี้เกียจบีวิงครับ บีวิงต้อง warp มาใหม่นะฮะ ลำบากชีวิตพอสมควรนะครับ เอาเป็นว่าเดินกลับแล้วกันนะ แหมรู้สึกโล่งตานะครับ มอนเยอะกว่าคนนะฮะ แต่ก่อนมานี่คนเยอะกว่ามอน รู้สึกปลื้มอกปลื้มใจนะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้กี่วันนะครับ หวังว่าจะอยู่ได้นานๆนะครับ ระบบนี้นะฮะ ไม่โดนจัดการซะก่อน ไปครับ ไปครับ นี่ครับเดินออกมาแล้วครับ ก็ไปที่จุดเหลืองๆเหมือนเดิมนะครับผม ไปป๊าบ กระดึบกระดึบมานะครับ นี่ มันซื้อของทำ quest ไม่ได้นะครับ อันนี้คือหลอกลวงนะครับ มันต้องไปตีเองนะครับ มาลักไก่แบบนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องตีจริงๆนะฮะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ quest ขั้นหนึ่งนะฮะ ก็ มันก็บอกว่า กำจัดเสร็จปุ๊บก็กลับมาคุยใช่ไหมกลับมาคุยก็รอ ตีสี่ของอีกวันหนึ่งนะครับ ปุ๊บ โอเคครับ ก็ เดี๋ยว เราพักเรื่อง quest เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับว่า มันต้องทำอะไรต่อนะ เดี๋ยวผมตัดฉากไปเลยแล้วกัน
หลังจากเรา รอให้มันผ่านตี 4มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็8โมงแล้วนะครับ ก็ผ่านตี 4มาแล้ว เราก็กลับมาคุยกับ NPC Quest อีกครั้งหนึ่งครับ ก็ เพื่อทำ quest ต่อนะครับผม เขาก็จะบอกให้เราไปหาคนอีกคนหนึ่งนะครับผมเนื่องจากโนวิดเนี่ย มันยังไม่กล้ากลับไปอะไรปราสาทของมังกรอะไรของมันเนี่ยนะฮะ มันก็เลยให้ไปขอคำแนะนำจาก Warrior Han นะฮะผม แล้วเราก็ต้องไปนะครับผม Warrior Han เนี่ยอยู่ที่พายอนนะครับ บีวิงกลับไปเลยแล้วกันนะ นี่ครับ มันบอกให้ไปจุดเหลืองๆ จุดเหลืองๆทางซ้ายมือนี่แหละครับ Warrior Han เดินไปครับ อันนี้ยังเป็น quest ของ Novice's Concern อยู่นะครับ ไอ้ quest ส่งเจ้าหญิงไปดวงจันทร์นะ เดี๋ยวเสร็จอันนี้ปุ๊บ เดี๋ยวไปทำต่อนะฮะ กระดึบกระดึบไปครับ โอ้ยไนท์พี่แก นี่ให้ไนท์นำทางเลยนะครับ นี่ครับ นี่ Warrior Han นะครับ ก็มี quest เด้งๆ ก็รู้ตัวนะครับผม ก็โนวิซันก็มาขอ คำชี้แนะนะครับผม ปึ๊บปั๊บ จบไหม ขอบคุณมากแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับ ก็ จบแล้วนะครับ quest Novice's Concern เดี๋ยวก่อนนะครับ แต่ต้องไปส่ง quest ก่อนนะ เราก็กลับไป ที่ไอสมาคมเมื่อกี้นะครับผม ไอสมาคม อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับ น่าจะเป็นภาษาเกาหลีนะครับ ก็มาคุยกับโนวิดนะครับ เพื่อเข้าสมาคมไปนะครับผม นี่ไปเลยครับ นี่ครับผม โอเค ก็ส่ง quest Novice's Concern ก่อนนะครับผม เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ไปทำ เป็น quest ที่เราค้างไว้นะครับ quest ไอ้ส่งเจ้าหญิงกับดวงจันทร์อะไรนั่นนะฮะ ที่กังริวนะครับผม นี่ ก่อนเอาบีวิงก่อน ไปครับไปครับ เดินกลับไปคุยกับผู้หญิงตรงนี้นะครับผม ก็เราก็ต้องผ่านตีสี่เหมือนกันนะครับ อันนี้ อะไรวะ <laughs> เกี่ยวอะไรกันร้านตรงนี้เนี่ย คุยกับ ผู้หญิงคนนี้นะครับผม แล้วก็บอกว่า quest เราจบแล้วนะครับ แค่รอให้มันผ่านตีสี่มาแล้วเราก็มาคุยอีกรอบแค่นั้นเองนะครับ quest นี้ ไปครับ กลับไปพายอนใหม่ครับ ไปส่ง quest นะฮะ มาครับ กระดึบมาครับ นี่คุยกับโนวิดนะครับ แล้วก็ warp เข้าไปใหม่นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ นี่เรียบร้อยครับ เท่านี้เราก็จบ2 quest แล้วนะครับผม ก็ดูได้ว่าที่นี่มันนี่อย่างนี้แล้วก็จะมีเด้งๆตรงไอ้ officer เนี่ยครับผม โอเค เราก็จะได้ผลตอบแทนมาแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราถึงจะไม่ใช่คนบ้านเดียวกัน เราก็รักกันได้นะครับผม ปึ๊บ นี่อะไรบ้างเนี่ย คุยนานจัง ได้แล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ไอเทมผลตอบแทนมา 3 อย่างครับ ก็คือ Rabbit Ribbon Hat นะครับ มีสล็อตด้วยครับ 1 EA นะครับผม แล้วก็ Hometown Gift 3 อันนะครับ แล้วก็สุ่มอาหาร 1ชนิดนะครับผม เดี๋ยวดูกัน อาหารที่ผมได้ก็คือ Strength บวก3นะครับผม แล้วก็ Hometown Gift เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูในเว็บกันแล้วเปิดว่าเปิดมาได้อะไรนะ นี่ครับ อันนี้คือ Rabbit Ribbon Hat นะครับผม เป็นไอเทมประเภทหมวกนะครับ หมวกด้านบนนะครับ แล้วก็ Def 3นะครับ luck บวก1ไหนว่า ไหน luck เห็นในเว็บบอก luck บวก1นะครับ แต่มีสล็อตนะครับ ใส่เพื่อความสวยงามครับ ดูกันครับว่า luck บวก1จริงไหม ไม่จริงนะครับ luck ไม่บวกนะฮะ หลอกลวงนะครับ ไหนในเว็บบอก luck บวก1ดู luck ไม่ขึ้นเลย เฮ้ยแต่ INT ขึ้น <laughs> เดี๋ยว คืออะไร ดูนะครับ ตอนนี้ INT ผม1บวก2นะครับ กดไปเป็น1บวก3ครับ หมวกแม่งบวก INT นะครับ แต่ในเว็บแม่งบอกบวก luck นะครับ หลอกลวงกันสุดๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ใส่แล้วน่ารักดีนะครับ ถ้าไปใส่กับผู้หญิงน่าจะเหมาะกว่านี้นะครับ เผอิญตัวผมมันเป็นผู้ชายนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับ Main Quest นะครับ Main Quest เนี่ยทำได้รอบเดียวนะครับ หมวกเนี่ยทำได้อันเดียวนะครับ แต่สามารถรับ Daily Quest ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้มาดูในเว็บแล้วกันนะครับ อันนี้ครับ Home ไม่ใช่ อันนี้มันรางวัลสุ่มนะครับ นี่ครับ Hometown Gift ที่ผมได้มา 3 อันนะครับ มันก็ถ้ากดปุ๊บก็จะสุ่มมาครับ แล้วแต่ว่าได้อะไรนะครับ เป็นพวกของกินเสริมสถานะนะครับผม อันนี้เป็น Daily Quest นะครับ หลังจากเราทำ quest หลักเสร็จแล้วนะครับ ได้หมวกมาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถไปรับ quest ซ้ำได้นะครับ ก็ไอ้ quest 2อันนั้นแหละที่เราเคยทำนะครับ แต่วิธีการทำมันจะแตกต่างออกไปนะครับ ก็ถ้าเป็น quest แรกนะครับส่ง Lady อะไรสักอย่างเนี่ยขึ้นดวงจันทร์นะครับ ก็ไปหา ของ 10 อย่างมาจากไอ้2ตัวนี้นะครับ ไอ้ Dumpling Shield เนี่ยมันอยู่ที่กังริวนะฮะอยู่ข้างล่างนะครับผมส่วนตรงนี้ฟอร่านี่ก็อยู่แถวๆหน้าเหมืองอะไรพวกนั้นนะครับผม หนอนแดงอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องรับ quest ก่อนแล้วค่อยไปตีนะครับผม ก็ทำเสร็จปุ๊บแต่ละวันก็ทำได้ครั้งเดียวนะครับอีกวันหนึ่งค่อยมาทำใหม่นะครับก็จะได้ Hometown's Gift 3 อันนะครับเป็นรางวัลนะครับส่วนDaily Quest อันที่ 2 ก็คือ Novice's Concern นะครับ ก็แค่กำจัด monster 20 ตัวแบบสุ่มนะครับผมแล้วก็จะได้ สุ่มอาหาร status จากด้านล่างนี้นะครับผมก็เป็นพวก strength INT อะไรพวกนี้นะครับผม นี่ครับ แล้วก็ สามารถสะสมอาหารนะครับที่เรา ทำ quest มาเนี่ยไปแลกชุดฮันบกได้นะครับชุดฮันบกนะครับผมนี่ครับ นี่ถ้า อันนี้เป็น ชิ้นใดชิ้นหนึ่งในการแลกนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะใช้อะไรนะครับ ก็สมมุติเอาอันนี้1ชิ้นนะครับจะได้ชุดฮันบก5อันอะไรแบบนี้นะครับผม ก็ชุดฮันบกใช่ไหมครับหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผู้หญิงนะครับผู้ชายไม่รู้นะครับ ผู้ชายไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าหน้าตาเป็นไงนะครับแต่เหมือนจะไม่ใช่ชุดเนี้ย มันจะเป็นชุดของเกาหลีแบบผู้ชายนะครับผมก็ค่อนข้างจะเท่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ quest ขนมไหว้พระจันทร์นะครับ เทศกาลไหว้พระจันทร์ไม่ใช่ขนมนะครับ หิวไปได้นะครับโอเคครับก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway นะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ ของ วิธีการทำ quest ของ EXE ด้วยนะครับกันพลาดนะครับเผื่อดูคลิปไม่เข้าใจนะครับ อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway นะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้เข้าในฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ